สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE Farm นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านช่างดำเครื่องสับสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะช่างดำตัวจริง ๆ เลยนะคะ หล่อมากเลยแล้วก็ขยันแล้วก็เก่งมากค่ะ ตอนนี้นะคะที่ร้านก็ยอดออเดอร์อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ทั้งๆที่เกิดวิกฤตโควิด เราก็ขายสินค้าได้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโกดังเก็บสินค้าใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เป็นโกดังเก็บสินค้าแล้วก็มีเครื่องสับหลายรุ่น หลายใบมีดเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องอัดเม็ดกับเครื่องตีป่นด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สั่งซื้อผ่าน มิส PARADEE FARM ก็ได้นะคะ แล้วก็สั่งซื้อจากช่างดำโดยตรงได้เลยค่ะ ช่างดำนะคะก็ผลิตเครื่องสับหญ้านะคะ สับหญ้าเนเปีย สับต้นกล้วย สับทางมะพร้าว สับกิ่งไม้นะคะ แล้วก็เครื่องตีป่นนะคะ แล้วก็เครื่องอัดเม็ดนะคะ ก็มีจำหน่ายที่ร้านช่างดำนะคะ แล้ววันนี้เรามาเยี่ยมชมโรงงานกันครั้งที่สองนะคะ เชิญค่ะ ตรงตรงโซนนี้ก็จะเป็นเอ่อโกดังเก็บสินค้านะคะ ที่ผลิตออกมาแต่ละวันนะคะ ก็จะแยกหมวดหมู่ว่าวันนี้ผลิตอะไรได้บ้าง ก็จะมีสินค้าหลากหลายนะคะ ที่ทางโรงงานของช่างดำมีไว้นะคะ ก็มาเก็บสต็อกสินค้าไว้ที่นี่นะคะ เป็นโกดังเก็บสินค้า ตรงนี้ก็เป็นโกดังเก็บสินค้าของเรานะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นโซนเครื่องสับแต่ละรุ่นทั้งหมด
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่น
ตัวนี้เป็นรุ่นสี่ใบมีดเอ่อ
นี่เป็นรุ่น
สี่ใบมีดมีล้อเครื่องเปล่านะคะ
แล้วมอเตอร์กี่แรง
อันนี้ใช้กับมอเตอร์หนึ่งแรงถึงสามแรง และเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินได้ แล้วก็ใช้กับรถไถเดินตามได้ค่ะ
อ๋อ แล้วก็เอ่อตัวที่ว่าเป็นเอ่อสี่ใบมีดเนี่ยนะคะ ใบมีดนี่เอ่อจะคุยยังไงอะ
ตัวนี้เป็นรุ่นสี่ใบมีดเขาสามารถที่จะสับต้นกล้วยได้ด้วย เป็นตัวที่อเนกประสงค์มากค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นรุ่นอเนกประสงค์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่รวมมอเตอร์ อันนี้ขายรุ่นละเท่าไหร่คะ
ค่ะ เป็นตัวเครื่องเปล่า อ่ารุ่นสี่ใบมีดตัวเครื่องเปล่าตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ
เครื่องเปล่า
สี่พัน
สี่พันห้าร้อยเนาะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วจะเป็นแบบบวกมอเตอร์นะคะ
ถ้าบวกมอเตอร์ล่ะ
อยู่ที่แปะมอเตอร์หนึ่งแรงราคาอยู่ที่ แปดพัน ค่ะ
อ๋อ ที่อันนี้คือสี่ใบมีด
ค่ะ
ถ้าบวกมอเตอร์ด้วยก็จะเป็น สี่พันโอ้ยแปดพัน
อ่าแปดพันค่ะ มอเตอร์หนึ่งแรงนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าเครื่องเปล่า
อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยค่ะ
สี่พันห้าร้อย โอเค อันนี้รุ่นสี่ใบมีดนะคะ
ค่ะ
ที่สามารถสับ
หญ้าเนเปียทางปาล์ม
ยัน
ทางมะพร้าว ต้นอ้อย ต้นข้าวโพด ต้นมัน กิ่งกระถิน และต้นกล้วยได้นะคะ เป็นตัวที่อเนกประสงค์มากตัวนี้ แล้วก็ใช้นิ่มสบายด้วยค่ะ ไม่กระชากมือนะคะตัวนี้
อ๋อโอเคโอเค
ค่ะ
อ่ะต่อไปรุ่นต่อไปนะคะ
รุ่นต่อไปก็จะเป็นรุ่นแปดใบมีดนะคะ แปดใบมีดตัวนี้ก็ อันนี้ตัวนี้เขาจะเร็วกว่าละเอียดกว่า แต่เขาจะสับต้นกล้วยไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ ตัวนี้เน้นความละเอียดเลยนะคะ สำหรับหญ้าแกะเนเปียที่แก่ๆเขาสับได้สบายมาก
อ๋ออาที่แบบแทงๆหน่อยมันก็จะละเอียดเนาะ
ใช่ค่ะละเอียดมากเลยค่ะ
อืมโอเค อันนี้รุ่นแปดใบมีด
ค่ะ แปดใบมีดตัวเครื่องเปล่านะคะ ตัวนี้ราคาของเขาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย
สี่พันเจ็ดร้อยเนาะเครื่องเปล่าเราสามารถเอาไปติดมอเตอร์เองได้
ค่ะใช่ ติดมอเตอร์ หนึ่งถึงสาม แรง แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินก็ได้ รถไถเดินตามก็ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ใช้ได้สามอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะฮะ
ต่อไปรุ่นต่อไป
อ่าแบบแบบพร้อมมอเตอร์ไหม
โอเคเอาพร้อมมอเตอร์อันนี้พร้อมมอเตอร์
ตัวนี้เป็นแปดใบมีดตัวนี้แหละค่ะ อ่า แปดใบมีดตัวนี้พร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยค่ะ
ค่ะแปดพันเจ็ดร้อยรุ่นที่เป็นเอ่อแปดใบมีดพร้อมมอเตอร์
ค่ะ แปดใบมีดค่ะ พร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรง
ค่ะแปดพัน
ค่ะ แปดพันเจ็ดร้อยค่ะ
แปดพันเจ็ดร้อยนะคะถ้าเป็นเครื่องเปล่าเท่าไหร่คะ
อ่า สี่พันเจ็ดร้อยค่ะตัวนี้
ถ้าเป็นเครื่องเปล่าสี่พันเจ็ดร้อยนะคะตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
ต่อไปอันนี้อันนี้รุ่นแปดใบมีด
อันนี้สี่ใบมีดค่ะ
อันนี้สี่ใบมีดพร้อมมอเตอร์
ใช่ที่บอกตัวนี้เป็นรุ่นสี่ใบมีดพร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงราคาอยู่ที่ แปดพัน ค่ะ
อ๋อ
ราคาพร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงอยู่ที่ แปดพัน นะคะตัวนี้
อ๋ออันนี้สี่ใบมีด
ใช่ค่ะ
รวมมอเตอร์
พร้อมมอเตอร์หนึ่งแรงค่ะตัวนี้สับต้นกล้วยได้ด้วย
พร้อมมอเตอร์หนึ่งแรง สับต้นกล้วยได้ด้วยอยู่ที่
ค่ะ แปดพัน ค่ะ
แปดพันถ้วนใช่ไหมคะอืมมอเตอร์นี่มันราคาเท่าไหร่ฮะ
ใช่ค่ะ ก็ตกอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย
อ๋อ
แล้วแต่ยี่ห้อนะคะ
อันนี้เครื่องเปล่าอยู่ที่สี่พันห้า
สี่พันห้าร้อย ค่ะ
สี่พันห้า โอเค
อันนี้รุ่นสี่ใบมีด ตัวนี้จะเป็นรุ่นสองใบมีดนะคะ
แล้ว ตัวนี้รุ่นสองใบมีดนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นสองใบมีดนะคะ สองใบมีดตัวนี้ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ค่ะ เขาสามารถที่จะใช้กับรถไถเดินตาม
อืม
วางมอเตอร์ หนึ่งถึงสาม แรง และเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อตัวนี้รุ่นเอ่อสอ่งพันเก้าร้อยนะคะรุ่นสองใบมีดแล้วก็
ใช สับต้นกล้วยได้
อ๋อสับต้นกล้วยได้
ตัวนี้ลูกค้าจะเน้นกล้วยได้เลยนะคะ ตัวนี้เน้นกล้วยหญ้าเนเปียได้เลยค่ะ
อ๋อ อืม
รูปแบบของการการสับของเขาออกมาในรูปแบบของการซอย
ตัวนี้จะเป็นการซอยจะไม่สับละเอียดเนาะ
ค่ะใช่ ใช่ ละเอียดค่ะ อยู่ที่การป้อนนะคะ
อ๋อละเอียด
ตัวนี้อยู่ที่การป้อน
อ๋อสับละเอียดได้ด้วย
ใช่ อยู่ที่การป้อนของเรานั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะอันนี้สองพันเก้าร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมมอเตอร์ล่ะคะ
พร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรง ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน ค่ะ เจ็ดพันมอเตอร์หนึ่งแรงนะคะ
อืม
อยู่ที่ เจ็ดพัน
เราสามารถใส่มอเตอร์หนึ่งแรงสองแรงได้ไหม
หนึ่งแรงสองแรง สามแรงได้ค่ะ
โอ้
แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้นะคะ
โอ้ ค่ะอันนี้แบบสับหยาบก็ได้สับละเอียดก็ได้
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นสองใบมีด
โอเค แล้วรุ่นตัวไหนอีกเนาะ
ตัว ตัวนี้ดีกว่า ตัวตัวเล็กตัวนี้เป็นรุ่นแปดใบมีดตั้งโต๊ะนะคะ
อันนี้เราไปตั้งโต๊ะ
ตัวนี้ ใช่ค่ะเขาไม่มีขานะคะ ต้องเอาไปติดตั้งบนโต๊ะบนเตียงหรือไม้ที่แข็งแรงนะคะ
บนเตียงได้ด้วยเหรอคะ
ได้ค่ะ <laughs> วันนี้ใช้กับรถไถเดินตาม แล้วก็วางมอเตอร์เครื่องละหนึ่งแรงได้ ตัวนี้สับละเอียดค่ะ เป็นแปดใบมีด หัวสับตั้งโต๊ะค่ะ
อ๋อ
ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สามพันห้าร้อยค่ะ
อันนี้สามพันห้าร้อยแต่แปดใบมีดอ๋อ
ค่ะ ใช่ แบบแบบตั้งโต๊ะอ่ะใช
แบบตั้งโต๊ะไม่มีล้อ่นะคะถ้าใครจะเอาไปใส่ล้อเองก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ เอาไปติดตั้งบนโต๊ะบนแคร่บนเตียงได้เลยนะคะ ตัวนี้ใช่
อ๋อโอเค
ราคาก็ประหยัดลง
บนดาดฟ้าได้ใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะคะ
โอเคโอเคโอเค อ๋อรุ่นนี้ล่ะคะ
รุ่นนี้เป็นรุ่น สิบสอง ใบมีดนะคะรุ่น
โอ้สิบสองใบมีด
ใช่ค่ะ รุ่นนี้รุ่น สิบสอง ใบมีดออกข้าง ตัวนี้ทำงานเร็วค่ะ เน้นปริมาณหญ้าเยอะวัวควายเยอะค่ะ ตัวนี้
อ๋อ
อ่า สิบสอง ใบมีดตัวนี้ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ แปดพัน ค่ะราคาเครื่องเปล่าใช
เฉพาะแต่เครื่องเปล่าใช่ไหมคะถ้าเรารวมมอเตอร์ด้วย
่ ตัวนี้พร้อมชุดมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะ
อ๋อหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยโอเคค่ะ
ค่ะพร้อมชุดของเขา
เอ่อการสับนี่ละเอียดแค่ไหน
ค่ะละเอียด อ่า รุ่น สิบสอง ใบมีดละเอียดอยู่ค่ะ
อืมสับหยาบได้ด้วยไหม
สับหยาบได้ค่ะ
อยู่ที่การป้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วรุ่นไหนอีกรุ่นนี้เหรอรุ่นนี้คืออะไร
อ่า ตัวนี้เป็นตัวตีป่นนะคะ
อ๋อเครื่องตีป่นที่เราตีตรงนั้น
ใช่ อ่า ใช่ใช่ที่ป่น
ตัวนี้เครื่องตีป่นนะคะมีเครื่องตีป่นด้วยนะคะ
ตีป่นตัวนี้ ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ อันนี้ตีใบไม้แห้งแล้วก็ตี มูลสัตว์ได้ค่ะ เอาบดให้ละเอียดแล้วก็ค่อยไปอัดเม็ดได้ค่ะหรือว่า
อ๋อเราตีให้เป็นผงก่อนเนาะ
หรือใช่ค่ะ หรือว่าลูกค้าต้องการ ถ้าที่บ้านมีใบไม้แห้งเยอะก็เอามาย่อยสลาย
อืม
ได้ คือบดละเอียดแล้วก็ค่อยไปทำเป็นปุ๋ยได้เลย เขาก็จะย่อยสลายได้เร็วขึ้น
เออใช่เนาะเหมือนว่าใบไม้ที่เรากวาดรวมๆแล้วเอามาตีป่นให้มันเป็นละเอียดมากขึ้น
ดีขึ้นใช่ ใช่ใช่จ้ะใช่ เป็นรุ่นเป็นรุ่น ตีป่นค่ะ
อืม
ตัวสับย่อยเนี่ยค่ะ
โอเคโอเค
สี่พันห้าร้อย
โอเค
ตัวอื่นตัวอื่นนี่
ต่อไปเราไปทางนู้นกัน
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่เดินไป
ช่างดำช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าเหล็กแพงมาก
ก็ ขาย โอ้เหล็กแพงมาก
ค่ะ ยังขายราคาเดิมไหมคะ
ขายราคาเดิม
ค่ะ
ไม่ขยับ
ไม่ขยับใช่ไหม ทั้งทั้งสามอย่างเนาะ
อืม
ทั้งเครื่องสับ เครื่องตีป่น เครื่องอัดเม็ดใช่ไหมคะ
หมดหมดความเชื่อ
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เหล็กแพงแล้วก็กระทบไหมคะ
แพงมาก
ช่วงนี้กระทบไหม
ก็กระทบมากเลย
แต่เราก็ยังขายราคาเดิมเนาะ
อืมราคาเดิม
อืม ก็ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆเนาะ
มาทุกวันอ่ะ
ค่ะ มาทุกวัน ตรงนี้ก็เป็นเอ่อ ที่สต็อกสินค้านะคะ เป็นโซนที่สองนะคะ ที่เรา ผลิตเสร็จแล้วเราก็เอามาสต็อกสินค้าที่นี่นะคะ ตรงนี้เป็นโกดังแรกใช่ไหมคะ ที่เก็บสินค้า
โกดังหลังแรก ที่ ที่เก็บสินค้ามาสามสิบปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขยายไปนู่น
ค่ะ ก็คือตรงนี้ก็เต็มแล้วเนาะ ก็ขยายไปโซนโกดังที่สองฝั่งนู้นนะคะ
รองรับลูกค้าที่ที่มีมีออเดอร์ประมาณครั้งละร้อยเครื่องมันมันต้องสต็อกไว้
ค่ะ ก็ออเดอร์แต่ละทีเนาะก็เป็นร้อยร้อยเครื่องเนาะ ก็ต้องมีแบบพร้อมที่
ครับ ครับ
ที่จะจำหน่าย ถ้าก็เพื่อนๆสนใจก็มาลองเครื่องได้ แวะเล่นแวะเยี่ยมได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะพี่สาจะแนะนำเอ่อ product ตัวใหม่เพิ่มเติมไหมคะ
ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ถ้าอยากทราบรุ่นไหนก็สอบถามได้เลยนะคะ
ค่ะ อันนี้ทีมงานช่างดำเมืองสุรินทร์นะคะ
ค่ะทีมงานช่างดำค่ะเดี๋ยวแนะนำเป็นตัวสองใบมีดที่มี ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเรานะคะ ตัวนี้เน้นต้นกล้วยค่ะ เน้นต้นกล้วยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีกล้วยเยอะๆ แล้วก็ต้องการสับกล้วยเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดนะคะ
อ๋อ
เป็นรุ่นสองใบมีดค่ะตัวนี้ที่ที่
อันนี้เครื่องเปล่าเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เครื่องเปล่าที่แนะนำแล้วเนาะเป็น สองพันเก้าร้อยค่ะ
ใช่สองพันเก้าร้อย
ใช่ค่ะ ถ้าปอนพร้อมชุดมอเตอร์จะเป็นแบบนี้นะคะ พร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงตัวนี้อยู่ที่
อืม
เจ็ดพัน ค่ะ
อ๋อพร้อมมอเตอร์นี่เจ็ดพันใช่ไหมคะเจ็ดพันถ้วน
ใช่ค่ะเจ็ดพันถ้วน
อืม
มาหน้าร้านเราก็จะมีส่วนลดให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ
โอ้ทำมาหน้าร้านก็ได้ส่วนลด่อีกโอ
ใช ค่ะได้ส่วนลด้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อยากให้แนะนำรุ่นที่ถูกที่สุด ประหยัดที่สุด
ตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นที่ถูกที่สุดและประหยัดที่สุดสำเหมาะสำหรับท่านที่มีวัวไม่มากนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ประหยัดมากนะคะ เครื่องเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ค่ะ
อ๋ออันนี้หนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะเครื่องเปล่า
ค่ะถ้าถ้าเป็นพร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงก็อยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ค่ะ แบบนี้นะคะ
เครื่องเครื่องเปล่าตัวนี้มีกี่ใบมีด
หนึ่ง อ่าเป็นรุ่นสี่ใบมีดฉุดตรงตั้งโต๊ะค่ะ ฉุดตรงตั้งโต๊ะตัวนี้ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยค่ะ
อ๋อหนึ่งพันเจ็ดร้อยเครื่องเปล่าที่ไม่รวมมอเตอร์เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้นี่ค่ะ
ใช่
เราก็มีพร้อมจำหน่ายเลยเนาะ
มีพร้อมจำหน่ายนะคะแล้วก็
ถ้ารวมมอเตอร์เท่าไหร่คะ
พร้อมที่มอเตอร์หนึ่งแรงตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ค่ะ สี่พันแปดร้อย นะคะ
ค่ะถ้ารวม
ใช้ได้กับมอเตอร์ครึ่งและหนึ่งแรง
โอ้ใช้ใช้มอเตอร์หนึ่งเครื่องแรงก็ได้
ได
ห้
ค่ะ
นึ่งแรงก็ได้
ใช่ค่ะสองสองตัวนะคะตัวนี้
อ๋อ เราสามารถซื้อแล้วเราเอาไปประกอบเองก็ได้เนาะ
อ่าใช่ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าจะรับเป็นตัวเครื่องเปล่าก็ได้ ถ้าลูกค้ามีมอเตอร์อยู่แล้วนะคะใช้กับอ่ามอเตอร์ครึ่งแรงและหนึ่งแรง
อ๋อ สับอะไรได้บ้างคะ
สับหญ้าเนเปียนะคะ กิ่งกระถินนะคะ ต้นต้นอ้อยต้นข้าวโพดได้ค่ะ
โอ้ แล้วตัวนี้
ตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง ใบมีดก็เคยแจ้งไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้รุ่น สิบสอง ใบมีดตั้งโต๊ะ อันนี้เน้นใช่ค่ะ
นี่สิบสองใบมีดนะคะ
สิบสอง ใบมีดตัวนี้เน้นปริมาณหญ้าเยอะวัวควายเยอะสำหรับลูกค้าที่ว่ามีวัวควายเยอะๆหลายๆตัวใช่ใช่ได้ได้เลยนะคะตัวนี้
ที่เป็นฟาร์มใหญ่ๆใช่ไหมคะ อืม
ลูกค้าสามารถที่จะใช้กับรถไถเดินตามได้ แล้วก็ถ้าติดตั้งมอเตอร์ก็เริ่มต้นมอเตอร์ที่สองแรงขึ้นไปค่ะ
โอ้สองเลย
สองแรงขึ้นไปนะคะเน้นปริมาณนะคะตัวนี้
ค่ะ ค่ะตัวนี้เน้นปริมาณเช่นแบบฟาร์มใหญ่ๆเนาะ
ใช่ ราคาเครื่องเปล่าก็อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะคะ แล้วก็จะมีรุ่นแบบมีล้อ
อ่ะฮะ
มีรุ่นแบบมีล้อด้วยนะคะ
ค่ะ รุ่นแบบมีล้อเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ค่ะ
นะคะอ๋อ ตัวนี้ใส่ล้อให้ แต่ตัวนั้นไม่ได้ใส่ล้อให้
เป็นรุ่น สิบสอง ใบมีดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตัวนี้เขามีล้อนะคะ
อ๋อ ล้อเวลาเราขยับจะได้ง่ายสะดวกใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้อ่าสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะคะตัวนี้
อืม
สะดวกในการเคลื่อนย้าย
สิบสองใบมีดนะคะ
เป็นรุ่น สิบสอง ใบมีด มีล้อนะคะ ตัวนี้ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่
ค่ะ
แปดพัน ค่ะ
ค่ะ เครื่องเปล่าอยู่ที่แปดพัน
ใช
นะคะ
่ลูกค้าสามารถที่จะใช้กับรถไถเดินตามได้ แล้วก็วางมอเตอร์ สอง แรง สาม แรง สี่ แรง ห้า แรง แล้วก็เป็นตัวเค้รื่องยนต์เบนซินได้เลย
โอ โอ้ใช้กับเครื่องยนต์เบนซินได้ด้วยอืม
ใช่ค่ะเริ่มต้นจาก สาม แรงม้าถึง เจ็ด แรงม้าเลยนะคะ
อ๋อ
ค่ะตัวนี้เน้นปริมาณหญ้าเยอะวัวควายเยอะนะคะ
ค่ะ
ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่ แปดพัน ค่ะ
ราคาเครื่องเปล่า แปดพัน แล้วเราสามารถซื้อมอเตอร์ติดเองได้
ถ้าเป็น ใช่แต่ถ้าลูกค้ารับพร้อมชุดมอเตอร์ตัวนี้ เป็นมอเตอร์สองแรงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ
อ๋อ ถ้าซื้อพร้อมมอเตอร์
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย
ค่ะมาหน้าร้านมีส่วนลดเต็มที่เลยค่ะ
อ๋อถ้ามาหน้าร้านก็มีส่วนลดอีกโอ้
ค่ะเดี๋ยวแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเครื่องอัดเม็ดค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ อ๋อ เครื่องอัดเม็ดนะคะตัวนี้
อัดเม็ดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถรับที่จะไปอัดอาหารสัตว์และก็อัดปุ๋ยคอกได้
ตัวนี้อัดเม็ดปุ๋ยคอกได้ใช่ไหม
ได้ค่ะเลือกหน้าแว่นเอานะคะ
อ๋อ
เลือกหน้าแว่นเอา ถ้าลูกค้าเลี้ยงแบบลูกไก่ลูกเจี๊ยบ ลูกเป็ดตัวเล็กๆ หรือว่าเลี้ยงปลา อ่า สามารถที่จะรับเป็นสี่มิลได้ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปอัดปุ๋ยคอกนะคะเป็น
นี่มันมีรูอัดเม็ดเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ที่ว่าเป็นเม็ดเม็ดขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อ ใช่ใช่ใช่ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าจะเอาไปอัดปุ๋ยก็เลือกหน้าแว่นที่ใหญ่กว่านี้เป็น หก มิลถึง แปด มิลนะคะ ตัวนี้ราคาเครื่องเปล่าอยู่ที่
อ๋อ
ห้าพัน จ้ะ ห้าพัน
อ๋อเครื่องเปล่าอยู่ ห้าพัน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นพร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงอยู่ที่ แปดพัน นะคะ
ค่ะ
อ่ะขอโทษ อยู่ที่ เก้าพัน ค่ะ
ค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
อ่า
เครื่องเปล่า
พร้อม
เครื่อง
เครื่องเปล่าอยู่ที่ ห้าพัน ค่ะ พร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงอยู่ที่ เก้าพัน ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
ค่ะ
เครื่องตีป่น
เครื่องตีป่นของเราราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะคะ เป็นตัวเครื่องเปล่า
ค่ะ
ถ้าพร้อมชุดมอเตอร์หนึ่งแรงก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย ค่ะ
ค่ะ ก็ครั้งที่แล้วเราก็ได้รีวิวแล้วเนาะ
ใช่
<laughs> โอเคค่ะ พร้อมจำหน่ายมีสินค้า
ใจดี มีสินค้าพร้อมจัดจำหน่ายนะคะ
เยอะแยะเลย
ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาที่ร้านช่างดำสุรินทร์ได้นะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ
ค่ะมี
ถ้าสนใจก็มาทางร้านได้นะคะ แวะมาชม แวะมาดูการทดลองหญ้าได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าสนใจก็โทรมาได้มีเบอร์โทรนะคะ
เบอร์โทรตามนี้เลยใช่ไหมคะ
เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ
ค่ะ และตรงนี้เอ่อหมู่บ้านอะไรคะเขาเรียกหมู่
หมู่บ้านแสลงพันธ์นะคะ
ค่ะ
ตำบลสำโรง หมู่สามนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะ
อำเภอเมืองสุรินทร์ค่ะ
ก็เป็นเขาเรียกตรงนี้สุรินทร์ลำดวนใช่ไหมคะ
อาสายสุรินทร์ลำดวนนะคะ
ห่างจากเมืองกี่กิโล
มาจากเมืองก็ประมาณหลักกิโลที่สิบสองค่ะ รับทุกท่านนะคะสำหรับเกษตรกรที่สนใจเครื่องสับหญ้าของร้านร้านช่างดำสุรินทร์ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ PARADEE FARM ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าสนใจเครื่องสับช่างดำสุรินทร์ก็ยินดีต้อนรับค่ะฟาร์มนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมชมโรงงานของช่างดำนะคะ แล้วเราก็ถ่ายโดรนภาพมุมสูงด้วยนะคะ วันนี้ได้ ดี เจ ไอ Mini ทู นะคะ มาโชว์ความสวยงาม ขอบคุณช่างดำมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้โอกาส PARADEE FARM มาถ่าย YouTube ที่โรงงานของช่างดำเครื่องสับจังหวัดสุรินทร์นะคะ ช่วงนี้ก็ธุรกิจก็ได้ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ไปได้เรื่อยๆครับ
ไม่ได้ขึ้นราคาเนาะถึงจะเป็นช่วงโควิดก็ตาม
ไม่ไม่ ราคายังเหมือนเดิม
ค่ะ ราคายังเหมือนเดิม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย